ตอบแทนข่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเด็กบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือไวไฟมีปัญหา หรือไอ้บ่รอคือจังณเดชน์
สวัสดีชาว YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้พามาอยู่กับเจ้า gxz 320 นะครับเป็นตระกูลของ Isuzu Deca นะครับตัวนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาดูรอบๆเดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ตัวนี้เป็นลักษณะของเทเลอร์นะครับ GXZ ก็ 320 ผู้ใดจะเอาไปก็ฮะ อ๋อ ผู้ใดจะเอาไป ผู้ใดจะเอาไป เดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรบ้างนะขากระจกยังเป็น ขากระจกเดิมอยู่นะยังไม่ได้แปลงนะครับแล้วก็จะมี ใบไม้เก่าๆอยู่อันนึงมิชลินตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี ที่ปัดน้ำฝน ตัวนี้เขาทำแบบยึดน็อตเลยนะ วัยรุ่นเขาชอบกันนะตัวนี้ อะไรเนี่ย อิสระซิ่งนะ มีสติกเกอร์หน้ากระจก ชุมชนคนชัยภูมิ เนี่ยนะครับ ไม่ล้อมหมายล้อมซิ่งทีมนะ นี่สติกเกอร์ GXZ ข้างหน้าก็จะมีอย่างฝากระโปรง Isuzu 320 เขาก็จะมีสติกเกอร์แปะตรงนี้ให้มันดูเหมือนมีโพรงจมูกเนาะ แล้วก็ด้านข้างก็จะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็จะมีนี่นะ ที่วางรองเท้านะ นี่ แบบนี้เลยทดสอบให้เห็นเลยนะที่วางรองเท้าไม่มีร่วงนะครับ เป็นการไทยประดิษฐ์ modify ตัวนี้ติดสเกิร์ต ประมาณ7นิ้วนะครับจาก ตัวกันชนนะแล้วก็จะมีสเกิร์ตของมันนะครับ ของเจ้ารุ่นนี้เลยตัวนี้ แล้วก็จะต่อสเกิร์ตลงมาอีกนะ ประมาณ8นิ้วได้นะอย่างต่ำเลยร่องรอยการแตกก็มีนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนเขาเป็นไทเทนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างบ้าง นี่ที่ไว้รองเท้าเหมือนกัน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนด้วยนะครับเป็นยาง โอ้ข้างหน้าเป็นใช้เป็นยาง Firestone นะครับเป็นเรเดียนนะ 295/80 ยางสภาพยังแบบยังดีเลย ผมลืมบอกนะครับตัวนี้คันนี้ก็คือที่ถ่ายให้ดูนี่ก็คือเป็นสมาชิกใหม่ของบริษัทนะครับ ของ SS service นะโอ้ข้างหลัง ยาง Bridgestone อันนี้ก็ Bridgestone นะเป็นเรเดียน Bridgestone เลยนะถังน้ำมันของเขาอะรุ่นนี้น่าจะประมาณ400 ลิตรนะเพื่อนๆ สภาพเนี่ยดีเลยเฮีย เอามาจาก แกบอกว่าเอามาจากลาดกระบังนะครับราคาขอไม่บอกก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ไม่แรงอ่ะราคาไม่แรงอ่ะแล้วก็ ยังไม่ได้ตั้งราคาปล่อยนะยังไม่ได้ตั้งราคาปล่อยถามเฮียแล้วเฮียบอกว่ายังไม่ตั้งราคาปล่อยเดี๋ยวถ้าจะปล่อยวันไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วจะลง ให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะตัวนี้แกบอกว่าเอาไว้ใช้ก่อน เป็นรถสแปร์นะครับใช้เป็นรถสแปร์ก่อนสำหรับเฮียแกว่าอย่างนั้นนะยาง ฝั่งนี้ไม่ยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ส่วนมากจะเป็น Bridgestone หมดเลยไอ้เส้นเนี้ยไม่ใช่ Bridgestone ยางดี ยางดี เห็นมี สปอตไลท์ปีนขึ้นไปดูข้างบน โอ้ หลักเอาว่าคือสปอตไลท์เนี่ยสปอตไลท์สีเหลืองนะครับ อย่างสวยเลย แล้วก็ท่อเขาเนี่ย ท่อน่าจะเดินใหม่นะนี่ท่อ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันสักหน่อย เดี๋ยวขอลงก่อน เอามายังไม่ได้ล้างนะเพิ่งมาจอดเมื่อกี้เลยนะก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูสภาพนี้เลย ยังหาคนล้างไม่ได้ ตัวนี้ปีกหมวกก็จะเป็น ปีกหมวกใหญ่นะ เป็นหมวกใหญ่ๆอ่ะ ก็จะมีกันศาสตร์มาแล้ว เดี๋ยวเปิดดูข้างซ้ายนิดนึง โอ้สภาพ คือ ผมว่าเฮียปล่อยอยู่แล้วแหละแต่แกยังไม่ปล่อย แกบอกผมว่ายังไม่ได้ตั้งราคานะครับ เพราะว่าเอาไว้สเปรย์ก่อน อ่ะก็ตามนี้ก็ถ่ายให้ดูแล้วกัน ถือว่ารีวิวให้ดู เอาดูหน้าเต็มๆอีกรอบหนึ่ง นี่ทรงนี้กำลังสวยเลย นี่ใส่สเกิร์ตมีหมวกแบบนี้นี่สวยนะ ก็มีที่ฝั่งนี้ก็มีที่วางรองเท้าเหมือนกัน อ่ะรุ่นนี้ผม เคยขับนิดหน่อย ไม่มากนะเดี๋ยวลองสตาร์ทดู รองเท้านี่นะ เขาไว้รองเท้าแบบนี้ <laughs> โอ้ย โอ้มีกล้องหน้ารถด้วยนะเพื่อนๆโอ้ คือดีแท้แล้ว มันตั้งที่ไหน เดี๋ยวมันเห็นผมจากทางไหนวะ เดี๋ยวกันอ๋อ มุมนี้โอ้นี่ ตั้งกล้องไว้มุมนี้ นี่นะ โอ้นี่ไง เห็นผมนั่งอยู่ในรถเลย อย่างเท่อะ อย่างเท่อย่างเท่บ๊ายบายดิ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ โอ้โหอย่างเท่เลย สุดจริง มีวัด บูธด้วยนะวัดบูธใช้ได้ป่ะไม่รู้ ด้านในก็ค่อนข้างสะอาดนะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ค่อนข้างสะอาดที่นอนสะอาด แต่รุ่นนี้เห็นเขาบอกว่าตรงแคบแคบนะก็ไม่ค่อยแคบเท่าไหร่นะ หัวเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ ZF นะครับเป็นเต่ากระต่าย ตัวเบรกหัวก็ยังเป็นแบบสายอยู่เนาะเหมือนรถกระบะนะแล้วก็ได้เบรกลมหางนะครับ ก็ค่อนข้างครบนะค่อนข้างครบนะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูสักหน่อย เกียร์ว่าง สตาร์ทดูสักหน่อย ปิดประตูก่อนแล้วกัน ต้องเผาหัวไม่รู้นี่ไม่ต้องเผาแล้วมั้ง โอ้โหเว้ย หาที่เปิดแอร์ก่อนนะ โอ้แอร์เย็นเลย เย็นฉ่ำเลย นี่เกวัดรุ่นเก่าๆก็จะประมาณนี้ตัวนี้น่าจะประมาณปี50ครับประมาณนะ จะประมาณปี50นะ กระจกเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะแต่ว่าอาจจะอุปกรณ์อาจจะไม่ค่อยครบเลย โอ้ใช้ได้เลย โอ้กระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้ ถือว่าไฮโซ ทีเดียวโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะเพื่อนๆนะ กล้องนะ สนใจกล้องมากเลยเนี่ย แหม เป็นกล้องหน้ารถแล้วก็เห็นตัวเองด้วยนะก็ติดอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนๆนะ <laughs> โอ้โคตรเจ๋งไงเจ๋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 ง ประมาณนี้เดี๋ยว ผมจะลอง ไปเบิ้ลเครื่องฟังเสียงท่อสักนิดหนึ่ง อ๋อมันเป็นท่อเดิม ไม่มีหอนนะ เป็นท่อเดิม เพียงแต่ว่า ดึงดับ เป็นท่อเดิมเพียงแต่ว่าเขาเดินเลดใหม่ เดินเลดด้านบน ต่อจากตรงนี้ไปนะ ต่อขึ้นไปใหม่ ประมาณนี้ ก็สวยนะ ยังไม่ได้ล้างเฉยๆนะยังไม่ได้เก็บเฉยๆ ต่ำมากทรงได้เลยนะเก็บสีนิดหน่อยถ้าเป็นผมนะ อย่างเก็บเลย โอเคนะครับ พาดูแค่นี้แหละ อีกรอบหนึ่งตรงนี้ฝั่งนี้ ไม่เต็ม นี่โอเคสวย โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกพามาดูเจ้า gxz 320 คันนี้ตระกูลของ Isuzu เป็นลักษณะของเทเลอร์นะครับมีเป็นหมวกตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีใส่สเกิร์ตกันชนเดิมแล้วก็ต่อชายลงมาแล้วก็ต่อสเกิร์ตลงมานิดนึงต่ำมากนะประมาณ8นิ้วได้ความต่ำเหลือแค่คืบกว่าๆเองนะ ตัวนี้เป็น Isuzu นะครับเป็นรถตลาดอีกคันหนึ่งเฮียเขาได้ราคามาไม่แรงนะครับแต่แค่บอกว่าเก็บไว้ใช้ก่อนเดี๋ยวถ้าจะตั้งราคาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาลงให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสุริยาพาบรรทุก ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตอบแทนคอยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเด้งโพดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ